สวัสดีโซเชียลแคม เสให้ค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะอีสัตว์แค่จะมาด่าชะนีคนหนึ่งอีดอกทองที่ใช้ชื่อว่าน้ำทิพย์นามสกุลส้นตีนแต่ขี้อะไรก็ไม่รู้อีควายไม่อยากจะพูดได้เป็นเสนียดปากก็จะอีสัตว์โอ้โห นี่กูจะบอกมึงนะอีเม็ดการที่มึงมาเที่ยวด่าบุปการีคนอื่นเขาน่ะอีควายมันไม่เจริญหรอกอีเหี้ยแล้วเที่ยวด่ากาดอีสัตว์ว่าคนอื่นเขาเนี่ยอีหน้าหีเป็นกระหลงเป็นกะหรี่กูเข้าใจนะณจุดนี้ว่ามึงเนี่ยเติบโตมาจากตรงไหนมึงก็เลยคิดว่าคนอื่นเขาเนี่ยต้องมีอาชีพแบบกับที่ที่มึงเติบโตขึ้นมาก็จะอีควายกูไม่ได้บอกนะว่ามึงเติบโตมาในซ่องอีสัตว์ให้มึงคิดเอาเองแล้วกันอีดอกทองกูไม่ได้พูดอีเหี้ยเพราะกูไม่รู้ว่าคำว่าซ่องคือยังไงคำว่ากะหรี่คือยังไงอีสัตว์กูไม่ได้คุ้นเคยนะจุดนั้นเหมือนมึงเข้าใจไหมอีควายโอ้โหดีดีดอกแค่ชื่อกูเนี่ยเหมือนชื่อผัวมึงเนี่ยอีเหี้ยผัวมันนะชื่อไอ้ช้างส่วนกูเนี่ยชื่ออีช้างอีดอกและอีหมาบ้าเนี่ยอีเหี้ยเขาก็ไล่ตามด่ากูแต่อีสัตว์และชีวิตของมันน่ะในเฟซน่ะก็คือน่าสมเพชอีดอกทองเที่ยวไล่โพสต์ตามด่าผัวตามด่าผู้หญิงอีสัตว์จริงๆแล้วก็มั่นมากมั่นว่าสวยอีสัตว์นี่กูจะบอกมึงนะอีป่วยอีดอกว่าทำไมผัวมึงทิ้งอีหน้าหีถ้ามึงมีอีดอกทองมีหูมีตาเนี่ยอีควายมึงช่วยส่องกระจกหกเหลี่ยมด้วยอีเหี้ยหน้ามึงน่ะอีสัตว์โกดีใส่วิกในดอกทองดูเยอะเย็ดกว่ามึงเลยอีควายอีชาติสัตว์อีหน้าหีอีดอกอีเหี้ยอีดอกอีอ้วนรูตันอีสัตว์อีดอกสกปรกจริงๆนะมึงน่ะอีเหี้ยจริงมึงอยู่มึงรู้ไหมมึงอยู่เหมือนอะไรอีสัตว์ไอเนี่ยตัวเหี้ยอะไรวะตัวกิเลนดงน่ะอีควายที่มันเฝ้าอยู่ตามตีนเขาพระวิหารน่ะอีชาติหมาเขาจะไปอีแมวน้ำอีดอกไปไกลๆค่ะอีสัตว์ตรงนี้เนี่ยเฟซกูเนี่ยอีหน้าหีไม่มีหญ้าทะเลให้มึงแดกก็จะอีควายอีกระทกลกอีเหี้ยอีดอกน่ากลัวมากอีสัตว์อยู่แบบเป็นชะนีสกปรกเนี่ยอีควายแต่ความมั่นเนี่ยพกมาเต็มร้อยอีสัตว์ทางที่ดีเนี่ยเวลาที่มึงเอามานั่งด่ากูเนี่ยอีหน้าหีมึงเอาน้ำมันเนี่ยอีสัตว์หาเวลาเนี่ยแว้นมอไซค์เนี่ยอีควายเติมไดเกียวทูทีรถสโมกเนี่ยอีสัตว์แล้วก็เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลอีดอกเบิ้ลหาผัวมึงเนี่ยอีหน้าหีอีสัตว์รูมึงจะได้หายตันอีเหี้ยโอ้โหอีดอกจริงๆเข้าใจแล้วว่าชะนีเวลาไม่หมดเมนน่ะมันเป็นยังไงสัตว์จริงๆเข้าใจกับอีหาจิกเนี่ยอีดอกกระทือดงควาย แนะนำถ้าเกิดว่าเวลาว่างมึงเยอะนะเอาอย่างนี้แล้วกันทำบุญล้างซวยอีสัตว์คนอย่างมึงเนี่ยกูแนะนำเลยอีหน้าหีให้เดินวนเล่นรอบโบสถ์ในอีสัตว์ไอ้รอบเมนน่ะอีหน้าหี3รอบก็จะอีควายแต่มึงต้องฟังนะอีเหี้ยพอตอนบ่าย3ปุ๊บสับเปลือกดออดดังออดมึงต้องรีบวิ่งให้เร็วเลยอีควายไม่อย่างนั้นเนี่ยสับเปลือเนี่ยอีดอกทองก็จะต้อนมึงเข้าเมนก็จะอีควายแต่อย่างมึงเนี่ยอีสัตว์ถ้าเกิดว่าตายไปเนี่ยจริงๆคนอ้วนอีดอกทองที่แบบว่าตะไคร้เหี้ยอย่างมึงอีตาควายตายไปเนี่ยอีสัตว์หนอนยังไม่กล้าแดกเลยอีดอก จริงๆมึงมาสกปรกโสโครกปานนั้นไอ้เหี้ยอีดอกอีอ้วนรูตันไปตายเถอะจริงๆอย่าอยู่ให้เป็นภาระของลูกหลานเลยอีดอกทองไป ไป ไล่แล้วยังไม่ไปอีหน้าหีใครก็ได้เอาไม้ตีมันให้หน่อยสิอีสัตว์เอาไม้ตีมันให้แตกตีแล้วค่อยลาด อีดอกดื้อดื้ออีอ้วนไป แยกค่ะ ชีวิตดีดีอีสัตว์ได้ด่าชะนีอ้วน